สวัสดีครับ ผมโมทย์ทุกที่ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ทำอาหารนะครับ ทำต้มแซ่บนะครับ ไม่เคยทำด้วย มาดูกันครับ ไม่มีไม่เข้า ไม่ได้เคยทำนะครับ ทำไปไม่รู้จะกินได้ไหมครับ
ต้มแซ่บเนี่ย
อืม
ต้มแซ่บเนี่ย
อืม
เนี่ย
เออ
ไหว
ไหนยายบอกยายไม่กินดิบแล้วไง
เอาเนี่ยได้เหรอว่ามันหมู
มันไม่ใช่ มันมันเป็นเนื้อแต่เป็นเนื้อแบบสามชั้นอ่ะ
เนี่ยกินนี่
เออ
ค่ะ
ยายว่าจะไปไหน
เราใส่ไปมั่วๆซั่วๆเลยนะครับ ใส่ไส้ด้วย
มันแสงมันแสบ เออ มันก็สิบ่ต้มใส่บักขาม
อืม
เขาแม่มีหลายบ่
เราใส่เนื้อด้วยนะครับ
เบอร์แม่ตอนใหญ่เกินนะ
ต้ม
ในหม้อมีบ่
มีเครื่องใน ต้องต้มนานเท่าไหร่ โอ้มันตอนใหญ่เกินอ่ะ
ตอนแม่ต้มเนาะ
หยุด
ลูกมันใครได้ซื้อบัตรเติมเงินนี่
อืม
เป็นหยังคือบ่ลงบ่แรงแท้ๆอยู่นี่
ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับ น้ำร้อนยังเองตั้งน้ำร้อนให้เขายังอ่ะอ้าวไม่ตั้งอ่ะ
ไม่บอก
เรียกใส่ทีหลังใช่ไหมใบมะกรูดอ่ะ ตั้งน้ำนะครับใส่ข่าตะไคร้นะครับครับมะขามเปียกเลยนะครับ ใส่ทั้งเม็ดเลยนะครับ
เยอะหรือเปล่า
นี่ครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วก็ใส่เนื้อนะครับ เนื้อนะครับเนื้อ เนื้อครับ นี่เครื่องใน เครื่องในนะครับ ตอนนี้เราต้มเสร็จแล้วนะครับเราจะจะกินแล้วนะครับ คนอยู่ไหน แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายครับ กิน ทำเองกินเองครับนักเลงพอ นี่ครับไส้ครับ อืม ผลแรกนะครับอร่อยครับ อืม นี่เขาเรียกอะไรไม่รู้นะครับกระเพาะครับ อืม <coughs> เนื้อมัน <coughs> สำลัก สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย